สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ หมึกต้มน้ำดำกันนะครับวันนี้ ลองทำครั้งแรกอยากกินมานานครับเป็นนี้เมนูเมื่อก่อนย่าอยู่ย่าจะเป็นคนทำให้กินแต่เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับวัตถุดิบของเราก็จะมีปลาหมึก แล้วก็จะมีต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็มีหัวหอมมีกระเทียมมีตะไคร้นะครับตำ โอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกัน นี่นะครับเราใส่น้ำตั้งเตาแก๊สแล้วนะครับ เราก็จะใส่ ต้นหอมกระเทียมตะไคร้ที่เราตำแล้วก็รากผักชีลงไป เป็นเครื่องเพื่อดับกลิ่นคาวนะครับ ต่อไปเราก็จะปรุงนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ตามหน่อย ผงชูรสผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย สูตร ทำเอง ใส่รสดีหน่อยนะครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ปลาหมึกลงไปนะทุกคน อันนี้เราก็จะรอจนหมึกเริ่มสุกนะครับ ถ้าคนเนี่ยมันจะคาวทิ้งไว้อย่างนี้ นะครับทุกคนอันนี้หมึกสุกแล้วเดือดแล้ว เราก็ปิดแก๊ส ใส่ต้นหอมผักชีที่เราเตรียมไว้ แค่นี้ก็เรียบร้อย แต่เมื่อกี้น้ำซอสหกเยอะไปหน่อย เป็นไงทุกคนดู อืม ดูเป็นไง หมึกต้มน้ำดำแต่อันนี้น้ำไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะทุกคน โอเคเสร็จแล้ว ครั้งแรกของการทำหมึกทำน้ำดำ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ